ครับใน ขั้นตอน ในการทำป้าย แพ็กเกจของ กล้วย ลำพูนอบใบเตยของผมเนี่ยนะครับมันก็ผ่านกรรมวิธีหลายวิธีละ หลายขั้นตอนละนะครับตั้งแต่ตัดนะครับ ตัดขนาดนะครับซอยไม้ นะแล้วก็มาปั๊มโลโก้เสร็จก็ขัดลบมุม นะครับ แล้วก็ทีนี้ขั้นตอนนี้เรามาเจาะ นะครับ การเจาะรูเพื่อว่าลูกค้าที่รับไปเนี่ยเขาอาจจะไปแขวนเอาไปขายเขา เดี๋ยวผมจะทำที่ กระบะแขวนให้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเจาะรูเพื่อการแขวนทีนี้ในการเจาะรูเนี่ยถ้าเราเจาะทะลุไปเลยเนี่ย ด้านหลังจะแตก นะครับไม้มันจะแตกมันจะเยินมันจะไม่สวยนะครับนี่วิธีง่ายๆนี่เราจะเจาะให้ไม่เยินก็คือเราจะใช้ สว่านเจาะไม้ที่มีปลายเกสรเนี่ยแล้วเราก็ตั้งระยะให้เขา เจาะมาเนี่ยให้แค่ปลายเกสร นะครับแค่ปลายเกสร เลยไม้มานิดหนึ่งแล้วเราก็เจาะด้านนึงก่อนนะครับด้านหลังก็จะเป็นรอยที่ปลายเกสรโผล่มาตรงนี้ นะฮะตรงนี้ จากนั้นเราก็เจาะ กับสวนเข้าไปตรงรูนี่เลย นะครับตอนเราเจาะด้านเนี้ย เราตั้ง stopper เจาะได้เลยนะครับแต่พอมาเจาะด้านเนี้ย เราก็ stopper ออกที่ไม่ใช้ stopper เพราะว่า โอกาสคลาดเคลื่อนของกองกึ่งกลางเนี่ย ของไม้เนี่ยมันจะสูงเพราะตอนขั้นตอนเจียมันจะทำให้ขนาดเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับนี่เรามาดูขั้นตอนเจาะ ย้อนนะครับ ก็เราไม่ต้องใช้ stopper แล้วนะครับแล้วเราก็กะเอานะครับกะให้ เกสรมันจิ้มไปในรูที่เขาโผล่มานะครับ แล้วเจาะไปนิดเดียวเขาก็จะ ทะลุสองด้านแบบนี้และรอยเจาะจะไม่มีเยินเลยนะครับรอยเจาะจะคมสวยนะครับนี่คือเทคนิคการเจาะไม้ไม่ให้ อีกด้านหนึ่งเยินแตกนะครับ นี่ก็คือ ขั้นตอนการทำอีกขั้นตอนหนึ่งเลยขั้นตอนสุดท้ายก็คือการผ่าเพื่อจะเอา ถุงบรรจุกล้วยเนี่ยสอดเข้าไปแล้วก็ทำการ แม็กติดตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูในคลิปต่อไปนะครับ